สวัสดีครับ พบกับผม Crazy Game นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมเศรษฐี ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปเข้าไปดูกันมีอะไรบ้าง อีเวนต์ใหม่ อ๋อ เป็นจี้เครื่องรางครับ จี้เครื่องราง เป็นนาฬิกาเรียกตัวด่วนจาก ซี อี โอ เมื่อเกรดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงแลนด์มาร์คตัวเองจะดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ตรงเที่ยวรอบโลก มาที่ตัวเองทันที อ๋อ โห เป็นนาฬิกาที่ โหดนะครับ ใครตกเครื่องบินบ่อยๆ เสร็จแน่เลย S บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อืม แต่ก็หมายความว่าเราก็ต้องสร้างแลนด์มาร์คให้ได้ใช่ไหม ถ้าสร้างไม่ได้มันก็ไม่ดึง โอเค ประมาณนี้นะครับ จี้เครื่องรางก็เหมือนเดิม อัปเกรด A A บวก S ก็จะได้จี้ตามนี้นะครับ ตามที่เราอัพเลย S น่าจะได้ครั้งเดียวมั้ง เฮ้ย อัปเกรดจี้ข้างล่าง S บวก A บวก A ไม่มี S เหรอ รับจี้แสงสว่างเหนือธรรมชาติ S บวก A บวก A อ๋อ แล้วก็มีตั๋วสุ่มซุปเปอร์ลุ้นโชคนะครับ ใช้คะแนนลัคกี้ห้าแต้ม จะเป็นจี้ สุด นี่ตามนี้เลย เดี๋ยวรอดูประกาศอีกทีนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มกว่าๆ เอ จี เอ็ม เขาก็จะประกาศ ตรงนี้ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งรีบ อัปเกรด เฮ้ย เอ้า มาแล้วเนี่ย ไวไปปะเนี่ย เออ มาเร็วจุง ก็ ผมว่าอีเวนต์นี้มันก็ ก็ดีนะครับ สำหรับคนที่ จี้ข้างล่างยังไม่ค่อย แบบยังไงอะ ยังไม่ค่อยแน่นอะ รีบหากันก็ดีนะ แต่ก็ต้องหาพงหาเพชร มาเปิด ใช้เพชรต่ำสุด เก้าสิบห้า ครับ สุ่มจี้ข้างล่างพรีเมียม ห้ากล่องพรีเมียมก็ห้าสิบเพชร อ๋อ อัปเกรด A กับ A บวกนะครับ เวลเจ็ด จะได้ จี A กับ A บวกทุกครั้งนะครับ แล้วก็อัปเกรด จี เอส เวลเจ็ด มีโอกาสที่จะได้ จี เอส บวก เป็น จี้แสง จี้แสง จี้วัตถุแห่งแสงสว่างนะครับ กับจี้แสงเหนือธรรมชาติ S หรือ S บวก ก็เขาจะสุ่มมาให้ว่าเราจะได้อะไร ได้แค่ครั้งเดียว ก็เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยน มีแค่จี้ใหม่ อ๋อ แล้วก็มีนี่ครับ อีเวนต์ตรงนี้ ทอง ทองก็คงเป็นกล่องจี้ครับ เปิดมาแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ ขึ้น จี เอ จี เอ เจ็ดสิบ เค หนึ่งร้อย เค ก็เอามาแลกตามนี้ครับ ได้ทุกครั้ง ไม่มีอะไรมาก เล่นก็เหมือนเดิมครับ คราวนี้เล่น สามรอบ อืม แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับ ลูกเต๋าใหม่ ลูกเต๋าลิงธาตุไฟ โอ้ ผมก็ไม่มีเพชรเลย ยังไงต้องหาเพชรก่อน โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่อีเวนต์นี้ ก็ถือว่าน่าสนใจก็นิดหน่อยครับ เพราะว่าคนที่ไม่มีเพชรอย่างผม หรือแบบใครที่ไม่มีเพชรอ่ะ มันก็แบบยังไงอ่ะ มันก็ได้จี้ยากใช่ไหม ส่วนคนที่เขาดองจี้ไว้ในกล่องของขวัญก็มีโอกาสเยอะ ยังไงถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหรืออะไรยังไงก็ติชมคอมเมนต์ได้นะครับ งั้นวันนี้ผมลาไปก่อนครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ